สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม ผมจะมาให้อาหารปลาไหลนะครับผม ก็พอเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ กิจกรรมหลักๆนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงปลาไหลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามอยู่ใน ช่องนะครับก็จะเข้าใจอยู่นะครับว่าปกติฤดูฝนเนี่ยผมก็จะ ทำการเลี้ยงปลาไหลขุนปลาไหลนะครับเพื่อต้องการให้ปลาไหลนะครับออกไข่นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ จะให้อาหารนะครับ ก็อาหารก็มีเป็นเนื้อไก่บดนะครับผมแล้วก็ เป็นอาหารปลาดุกนะครับเก้าเก้าสองหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มีโปรตีนสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีวิตามินนะครับ มีวิตามินแร่ธาตุค่อนข้างจะครบนะครับถ้าเกิดให้ แต่ เนื้อไก่บดอย่างเดียวนะครับเขาก็จะได้แต่โปรตีนนะครับไขมันนะครับแต่พวกวิตามินเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจึงผสมอาหารปลาดุกไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตอนนี้อาหารปลาดุกก็มีอยู่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะตักเนื้อไก่นะครับ ไปสักสองช้อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ อ่าเวลาเราไปใส่ในโอ่งเอ้ยในบ่อแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสามช้อนพอดีนะครับ ผมก็จะคลุกแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตคลุกเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จก็จะให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผม เอาละนะครับนี่ก็เป็นหน้าตานะครับของ อาหารนะครับปลาดุกที่คลุกกับเนื้อไก่บดแล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับอาจจะมีเหลื่อมล้ำกันบ้างนะครับก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับก้อนใหญ่ก็เป็นบ่อที่มีปลาเยอะหน่อยนะครับก้อนเล็กก็ปลาน้อยหน่อยนะครับ โดยเราจะมีอยู่สามบ่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปให้อาหารกันเลยดีกว่านะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ่อปลาไหลแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเปิดอันนี้นิดนึงนะครับดูอย่างนี้นะครับจะถ่ายง่ายกว่านะครับ บ่อที่หนึ่งนะครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับมีต้นแพงพวยน้ำนะครับ ขึ้น พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักอาหารให้ไว้เลยนะครับในบ่อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ไว้ตรงมุมนี้นะครับผม ก็จะให้ไว้แบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ ก็จะให้ไว้ในมุมนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปให้ในบ่อที่สามก่อนนะครับเพราะว่าในบ่อที่สองเนี่ยปลาจะค่อน จะค่อนข้างที่จะขึ้นมากินเร็วนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อจะดูด้วยว่าปลาขึ้นมากินเลยไหมนะครับผมเดี๋ยวไปดูในบ่อที่สามต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสภาพ บ่อที่สามนะครับผม ก็ผมก็แหวกนะครับต้นแพงพวยน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เนื้อไก่บดกับอาหารนะครับไว้ด้านมุมตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ในบ่อที่สามนะครับ เราไปต่อกันในบ่อที่สองนะครับ ในบ่อสุดท้ายนะครับ เพราะว่าบ่อที่สองเนี่ยขึ้นมากินเร็วนะครับ ผมเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวให้อาหารแล้วผมจะตั้งกล้องไว้นะครับผม ไปดูในบ่อที่สองกันนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นในบ่อที่สองนะครับ สภาพบ่อก็จะประมาณอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะให้เนื้อไก่บดที่คลุกกับอาหารปลาดุกไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าเมื่อกี้เหมือนปลาขึ้นมา ฮุบ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปลาจะกินไหมนะครับผม เอาแล้วนะครับผมหลังจากผ่านไปประมาณสักสิบนาทีนะครับ ผมก็กลับมาดูนะครับ ในบ่อที่สองนี่ก็ หมดแล้วนะครับ แต่ยังคงเหลือเศษอาหารเม็ดลอยน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับผม แต่เนื้อไก่บดนะครับหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในบ่อที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในบ่อที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีร่องรอยการกินของปลาไหลอยู่เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อไก่ที่เราใส่ไปเนี่ยหมดแล้วนะครับ เหลือนิดหน่อยเองนะครับ แล้วก็มีอาหารเม็ดลอยอยู่นะครับ นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไล่กินจนหมดนะครับผม สภาพบ่อก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในบ่อที่สามกันต่อนะครับผม ในบ่อที่สามนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ปลาไหลกินอาหารนะครับ เนื้อไก่นะครับ แล้วก็เหลืออาหารเม็ดลอยน้ำอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวก็คงไล่กินอาหารเม็ดต่อนะครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจการเลี้ยงปลาไหลการเพาะปลาไหลนะครับ ก็สามารถกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ หรือกดกระดิ่งไว้ได้นะครับผม ก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วก็มาลุ้นกันด้วยนะครับ ว่าปีนี้ผมจะได้ ลูกปลาไหลไหมนะครับผม สภาพบ่อประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ